สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในบทที่หก โรงเรียนลูกช้างนะคะ อ่า วันนี้คุณครูอุ้ยจะพาเด็กๆฝึกอ่านนะคะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาเลยค่ะ โรงเรียนลูกช้าง รู้จักคำนำเรื่อง แถว เชือก กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ โรงเรียนลูกช้าง ใบโบกใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ เมื่ออ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมานะคะ เปิดมาที่หน้า แปดสิบสาม อ่านคำตามภาพ เขียนวงกลม ล้อมรอบคำและภาพที่ไม่ใช่อาหาร อ่านก่อนนะคะ ไข่ ว่าว ผัก ข้าว กล้วย อ้อย รองเท้า ปิ่นโต อะไรที่ยังไม่เข้า ไม่ใช่อาหารคะ ให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ อ่ะ ว่าว ถูกต้องค่ะ รองเท้า แล้วก็ปิ่นโต เก่งมากค่ะ ชิงช้า มะม่วง ถุงเท้า มะขาม ตุ๊กตา กระเป๋า สับปะรด ม้าก้านกล้วย อะไรที่ไม่ใช่อาหารคะ ชิงช้า ถุงเท้า ตุ๊กตา กระเป๋า ม้าก้านกล้วย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปหน้า แปดสิบสี่ นะคะ ให้เด็กๆโยงภาพและคำที่ตรงกับเสียง อ่านก่อนนะคะ แอ๊กแอ๊ก เจี๊ยบเจี๊ยบ เอิ๊กเอิ๊ก กุ๋งกริ๋ง โป๊กเป๊ก แอ๊กแอ๊ก เป็นเสียงของใครคะ อ่ะ เจี๊ยบเจี๊ยบก่อน เจี๊ยบเจี๊ยบ เป็นเสียงของลูกไก่นะคะ ต่อไป เอิ๊กเอิ๊ก เป็นเสียงของใครเอ่ย ใบอะไรคะ ใบโบก อ่า โป๊กเป๊ก เสียงกระดึงใช่ไหมคะ แอ๊กแอ๊ก เสียงของใครคะ ใบบัว กุ้งกิ้ง เสียงของกระพวน เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ หน้าที่ แปดสิบสี่ ค่ะ อ่านคำตามภาพและเขียนตอบคำถามนะคะ งวง กล้วย ควานช้าง วงกลม หมู่บ้าน หาง ข้อที่หนึ่ง โรงเรียนลูกช้างอยู่ที่ไหน โรงเรียนลูกช้างอยู่ท้าย ท้ายอะไรคะ ท้าย หมู่บ้าน เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ใครฝึกลูกช้าง ตอบว่าใครคะ ควานช้างฝึกลูกช้าง ต่อไปข้อที่สามค่ะ ลูกช้างเดินตามกันอย่างไร ตอบว่าลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ข้อที่สี่ ลูกช้างได้อะไรเป็นกำลังใจ ตอบว่าลูกช้างได้กิน กล้วยและอ้อยเป็นกำลังใจ ข้อที่ห้านะคะ ลูกช้างเดินเป็นวงกลมได้อย่างไร อ่า ลูกช้างเดินเป็นวงกลมโดยใช้อะไรคะ งวงจับหางช้างตัวหน้า เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ หน้าที่ แปดสิบหก อ่านคำและเขียนคำแทนภาพนะคะ กล้วย หาง อ้อย งวง วงกลม หมู่บ้าน โรงเรียน ควานช้าง ลูกช้าง ลูกช้างหลายเชือกไป รูปภาพอะไรคะ ไปโรงเรียน ที่อยู่ท้าย หมู่บ้าน ลูกช้างแต่ละเชือกมี ควานช้างเป็นผู้ฝึก วันนี้ลูกช้างเดินต่อแถวกัน ใช้ งวงจับ หางช้างข้างหน้า แล้วเดินตามกันเป็น วงกลม เมื่อฝึกจบ ลูกช้างได้กิน กล้วยกิน อ้อยเป็นกำลังใจ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ